ตะกรุดทองคำฝังเพชรแท้ สลักลงยาร้อนกับเลขมงคล ประดับด้วยเพชรแท้เบลเยียมคัดน้ำ 99 2 แถว ห่วงหัวขุน สลักแกะลายด้วยความวิจิตรบรรจง ห่วงหนา เปอร์เซ็นต์ทองสูง ศิลปะการแกะลายทอง โดยช่างทองชั้นครูจากห้างทองรักสิริคลองหลวงหนึ่งผลงานออกแบบใหม่โดยห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานี ใจสั่งทำกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เพื่อทักแชทหาเราค่ะ